ปลูกแล้วก็แล้ว เออ
เอาไปไว้ไหนอีก
อ๋อคนไหนที่คนไปไหนแล้วคนไม่มีละ
ฮะ
คนไหนที่คนไปไม่
ไว้ข้าง
สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ FC ครับสวน มือคลิปนี้ EP นี้มาอยู่ที่อำเภอภักดีชุมพล ภักดีชุมพลที่ FC เฮาสั่ง พันธุ์สะดิ้ง มาลงแปลง แล้วที่นี่ก็เลยแวะมาเบิง แล้วก็มาวิเคราะห์ว่าเป็นหยัง ไผ่สะดิ้งหลังจากที่ปลูกแล้ว3 เดือน ประมาณ3 เดือนครับเพิ่นปลูกไล่ๆกันกับ บ้านทาบุง เมืองเลย แปลงนี้ปลูกไล่ๆกันครับ FC แล้วก็ สาเหตุ ที่เป็นหยังจังมะยอมมะแยมแบบนี้ ที่ FC เห็น สวนไผ่อยู่สบายมื้อนี้ก็เลยพา FC มาวิเคราะห์สาเหตุเป็นหยังจังเป็นแบบนี้ นี่ครับ FC ครับ เพิ่นดูแลดีเด้ เพิ่นดูแลดีแต่ว่าเป็นหยัง ดูแลดีแล้วเป็นหยังไผ่เฮาจังใบพันแบบนี้ สวนไผ่อยู่สบายเข้ามา วิเคราะห์แล้วก็เลย ถ่ายทอดเทคนิค แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้น บริเวณ สังเกตบ่ครับ FC 1ยาฆ่าหญ้าแม่นบ่ สวนไผ่อยู่สบายแนมเบิ่งนี่1ยาฆ่าหญ้า2รดน้ำดูโพด รดน้ำบ่อยเกินไปแล้วทำให้มันเหืม เฮ็ดให้ดินแฉะเกินไปครับ FC หึมก็คือดินแฉะ ดินแฉะเพราะว่าสาเหตุที่เป็นหยังแฉะเพิ่น FC เฮาเข้าใจว่า ต้องรดน้ำทุกวันรดน้ำทุกวันเพิ่นอยากปลูก อยากเฮ็ดเพื่อว่าเฮาดูแลคักโพดแต่ว่าขาดความรู้ครับผม มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ FC เหี่ยว เฮ็ดให้เหี่ยวหึมนับอาการแบบนี้ก็คือรากเน่า บ่มีหยังครับ FC ก็คืออาการของรากเน่าที่รากไม่เดิน รากไผ่เพิ่นบ่เดิน แล้วก็เลยเกิด ปัญหาสังเคราะห์แสงบ่ได้แบบนี้แหละครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือ ยาฆ่าหญ้า อาจจะถูกยาฆ่าหญ้าเพราะว่าเป็นอย่างข้างบนก็ฉีดข้างบนก็โดน แล้วทำไมข้างล่างทำไมถึงเป็นเฉพาะข้างล่าง ข้างเทิงอยู่โน่นครับ FC ข้างบนนั้นเป็นโน่นทั้งเทิงเนี่ยโน่นเขียวชอุ่มงามดีอยู่แล้วก็ถอดยอดแน่ก็ดีถอดยอดแน่คือกันแต่ว่าข้างล่างนี่ ข้างล่างหึมน้ำแล้วก็อาจจะ เทิง ปกติแล้วคือเพิ่นยังบ่ทันแข็งแรงสาเหตุมันประกอบกันหลายๆอย่างหนึ่งยังไม่แข็งแรง อาจจะถูกยาฆ่าหญ้าบ้างแล้วก็ ถูกปุ๋ยน้ำแหน่จักหน่อยครับ FC ก็เลยร่วมกันเลยก็เลยเป็นอาการสังเคราะห์แสงบ่ได้ใบพันธุ์แบบนี้ ส่วนข้างบนนี่อันนี้ก็ เริ่มสิฟื้นอันนี้คือสวนไผ่อยู่สบายสั่ง งดน้ำแล้วเรียบร้อย1 อาทิตย์ถ้าฝนตกมาก็งดไปอีก เพิ่นกำลังเกิด สังเกตบริเวณที่ล้อมเงาเพิ่นก็อาจสิบ่มีเวลามาดูแลพอเท่าใด ไม่มีเวลาดูแลก็ทำให้ รอบๆก่อนี่เป็นโพนเป็นโนนเป็นหยังบ่มีหม่องให้ปุ๋ยครับเว้าง่ายๆลักษณะแบบนี้ก็คือไม่มีที่ให้ปุ๋ย พอดีเจ้าของเราคุยกับคุณยายอยู่ทางใต้ บัดที่นี่ เฮาไปวิเคราะห์อยู่พุ่นบ่ได้ก็เลยต้องเข้าในแปลง มาวิเคราะห์เฮ็ดเป็นคลิปให้ เพิ่นได้รับชม เวลาเพิ่นว่างเพิ่นจังสิมาเปิดเบิ่งแล้วก็สำหรับ FC ที่เขามารับชมพร้อมว่า สาเหตุมันเกิดจากอีหยังหลักๆยา ก็คือ เวลาปลูกไผ่แล้วครับ FC เฮาดูแลบ้าง ดูแลให้สม่ำเสมอบ่แม่นว่า ดูแลเอากระดอกกระเดี้ยอีหลีคือเฮ็ดทำให้ง่ายๆครับ FC อย่าเฮ็ดยากถ้าเฮาเฮ็ดยากเฮ็ดยากหลายมันก็ยากเฮาดูแลง่ายๆดูแลให้สม่ำเสมอแค่นี้พอ สม่ำเสมอหมายถึงว่า อาจจะวันเว้นวันหรือว่า 2 วันวันหนึ่งแต่ว่าเขามาเบิ่งเข้ามาดูแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาที่ว่าเขาต้องการแบบไหนต้องการยังไงอะไร นี่ครับ FC ครับ ต่อนี่ขึ้น2 นอ 2 นอคือกัน ตอนนี้ขึ้น2 นอคือกันสังเกตบริเวณรอบๆคือหลุมน้อย หลุมเล็กหลุมเล็กนี่หมายถึงพื้นที่ปรับบ่ได้ ปรับพื้นที่รอบนอกไม่ได้แล้วก็ ยาฆ่าหญ้าเด้อ FC ครับนี่ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าเพราะว่าช่วงที่ปลูกไผ่ใหม่ สวนไผ่อยู่สบายบ่ขอแนะนำให้ใส่ยาฆ่าหญ้าอันนี้ก็คือคล้ายๆกับ <laughs> ถูกปุ๋ยแน่ ถูกปุ๋ยแน่แล้วขึ้นแน่ สิถอดขึ้นมาให้ FC เบิ่งครับว่าปัญหามันเป็นจากอิหยัง นี่ครับ ปัญหา ไม่ได้เกิดจากตอพันธุ์ เดี๋ยวขออนุญาตเคาะครับ FC ครับ เบิ่งอุปกรณ์ เนี่ยครับ FC ครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ตอพันธุ์ก็สมบูรณ์เด้ ตอพันธุ์นี่เอามาแบบสมบูรณ์อยู่ ส่วนอยากให้ FC เห็นก็คือ เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง เสียบก่อน นี่คือตาหน่อครับ FC ปัญหาถ้ามันหึมน้ำ ถ้ามันหึมน้ำ ตาหน่อจะเกิดอาการแบบนี้ครับ FC นี่ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วน เดี๋ยวสิขอลงให้ FC เฮาสักก่อน เพราะว่า อึ๊บ สิให้ FC เฮาเบิ่ง เอาเห็นแล้วบัดที่นี่ ลักษณะนี้เฮาเอาปลายลง แล้วก็อยากให้ FC เฮาเห็น นี่คือ 1 ตา 2 ตา 3 ตา แล้วก็บริเวณรอบๆอีกข้างหนึ่ง มีตาหน่ออยู่คือกันครับ FC ครับ แต่ปัญหาที่หลักๆก็คือมันหึมน้ำนี่แหละครับหึมน้ำแบบนี้เลย ปัญหาทำไมไผ่ถึงไม่ติด เป็นหยังไผ่จังตาย ลักษณะแบบนั้นก็คือหึมน้ำเลย หึมน้ำหึมน้ำหึมน้ำ กอใดที่แข็งแรงที่สุด ก็จังสามารถรอดมาได้ แล้วก็อาจจะเวลาให้ปุ๋ยข้างบน ปุ๋ยทั้งหมดประมาณ100-200 กอนี่ ปุ๋ยทั้งหมดไหลลงมา มาโฮมกันอยู่ข้างล่าง ข้างล่างก็ได้รับผลกระทบ เพราะว่าฮากเพิ่นหยุดชะงักการทำงานแล้วก็ไปบ่ได้แล้วก็เน่าในทันทีก็เลยเฮ็ดให้ตาหน่อที่จะเกิดหน่อต่อไปก็เลยเน่า ฮากบ่เดิน รากไม่เดิน คือฮากมาแบบใดอยู่แบบนั้นครับ FC เห็นบ่ นี่ รากมาแบบไหนอยู่แบบนั้น แล้วก็ทำให้ตาหน่อที่ติดมากับเหง้า แล้วก็เน่าในทันที นี่ให้ FC เขาเห็น เห็นบ่ครับ นี่คือตาหน่อเน่า เพราะว่าหึมน้ำ วิธีรดน้ำก็อยากให้แนะนำให้ FC ว่าเวลาปลูกเสร็จเรียบร้อย ให้เอาวัชพืช หรือว่าเฟี้ยงฟางเอียงก็แล้วแต่ครับ เอามาคลุมเหง้า คลุมเหง้าเพื่อรักษาหน้าดินบ่ให้ฮ้อนโพดบ่ให้อันนี้โพดประมาณนี้ครับ อันนี้คือให้ FC เฮาได้รับชมเหง้าแล้วเด้อ ที่เหง้าที่เฮาเอามาน่ะ แบบนี้เหมือนกันเลย แต่ว่ามันหึมน้ำแค่นั้นเอง มันหึมน้ำ เวลาเฮาเอาวัชพืชมาคลุม คลุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาเราจะรดน้ำให้เราเดินขึ้นมา เดินมา มาถึง มาฮอดเหง้าไผ่ มาฮอดเหง้าไผ่เฮาแล้วเฮาก็มาเบิ่งจักหน่อยว่าเหง้าไผ่เฮายังซุ่มบ่ ลักษณะเส้นว่าซั่นครับ FC ขออภัย ลักษณะแบบนี้ ก็คือ ถ้าเป็นแบบนี้ มื้ออื่นก่อนจั่งหดน้ำ เห็นบ่ หน่อเพิ่นเกิด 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 เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอยู่เทิงหมู่ แถวนี้อยู่เทิงหมู่ หม่องหั้นต่ำ ต่ำลงไปครับ เป็นร่องเป็นบวก เห็นบ่ สังเกตเบิ่งหม่องหั้นสิเป็นบวก หม่องนี้สิเป็นโพน นี่ขึ้นแล้ว สามหน่อขึ้นมาพร้อมกันเลย สามหนอสามแหนงขึ้นมาพร้อมกันครับ FC แล้วก็ตามมาก็คือทุกกอก็เริ่มมีหนอมีแหนงขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือมีหนอขึ้นมาแล้วแปลงนี้พร้อมกันกับบ้านท่าบุงเด้อนี่ FC แปลงนี้พร้อมกันกับบ้านท่าบุงเลยแต่ว่าของพื้นที่ของบ้านท่าบุงนั้นของเพิ่นอยู่เทิงภูแล้วก็เอียง แปลงนี้เพิ่นเป็นป่าอ้อย อันนี้ก็ของเพิ่นครับ FC ครับ แปลงนี้ก็ของเพิ่นป่าอ้อยที่เห็นนี่ ระบบน้ำพร้อม มันพอ <laughs> ระบบน้ำแล้วพร้อมเกินไปส่วนไผ่อยู่สบายก็อยู่ไกล ก็เลยบ่มีเวลาเช็ค แล้วบ่มีเวลา เบิ่งให้เพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดสาเหตุอิหยังมาจากใดต่างคนต่างยากล่ะครับ FC ครับ เพิ่นก็ยากนำไร่นำสวนอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเฮ็ดธุรกิจ กับรถขุดเจาะ บ่ว่ารถดั้มรถแมคโครรถอิหยัง ประมาณนี้เพิ่นก็เลยบ่ค่อยมีเวลาตั้งห้อยเพิ่นเปิดไว้เพิ่น เป็นหลุมเลย เอาเปิดน้ำไว้แช่ไว้เลย ก็เลยประมาณนี้ครับ FC ครับ ก็เลย เอาข้อมูล ที่ดีๆมาฝากให้ FC เฮาได้ ระมัดระวัง เป็นหยังคือเป็นแบบนี้ ตัดหญ้าแล้วตัดปลายเนาะ <laughs> เด็กเพิ่นก็เลยกินแบบนี้เพิ่นถูกตัดปลายถูกมีด ถูกใบตัดหญ้า เพิ่นเฮ็ดแมคโคร แต่เพิ่นก็อยากเปลี่ยนอาชีพครับ FC คือยังสวนไผ่อยู่สบายล่ะเปลี่ยนอาชีพ ทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมลงสวนไผ่ เป็นหยังคนเฮาจังอยากหันมาเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่ามัน เฮาอยากเปลี่ยนแปลง ถ้าเฮาใจบ่ใหญ่แท้ๆเฮาสิบ่ได้รับการเปลี่ยนแปลงครับ FC ครับ สวนไผ่อยู่สบายเอาเทคนิค ปลูก และก็วิธีแก้วิธีป้องกันก็คือลงแปลงแล้ว ให้ตรวจสอบก่อนว่าเงาไผ่เฮามันซุ่มบ่ คันมันซุ่มเฮาก็บ่ต้องรดน้ำ บ่แม่นปลูกไว้แล้วย้านมันบ่งามรดทุกมื้อคือเราบอกว่าหนึ่งนี่ครับเราย้านมันบ่งามเราย้านบ่งามเราก็เลยรดน้ำโพด ก็เลยกลายเป็นหึมน้ำ ก็เลยทำให้เกิดความเสียหายกับตอไผ่หรือเง่าไผ่แบบนี้แหละครับ สวนไผ่อยู่สบายก็เลยเอาเทคนิคดีๆแบบนี้มาบอกเราฝากพี่น้อง FC เฮาทุกคนที่สั่งต้นพันธุ์ไปปลูก ว่าให้ระมัดระวังการรดน้ำ ให้ระมัดระวังการขาดน้ำให้ระมัดระวังการโพดน้ำคือโพด <laughs> น้ำให้น้ำหลายโพดครับ FC ระวัดระวังประคบประหงมคือจังเด็กน้อยสวนไผ่อยู่สบายบ่ได้ทิ้งในป่าครับติดตามมา เยี่ยมชมแล้วก็ให้คำแนะนำกับ FC เฮาทุกคนแบบนี้เลย เนี่ยถ้าเพิ่นดูแลได้มันก็สิเกิด หนอเกิดต่อขึ้นแบบนี้ เนี่ยกำลังสวยงาม สวยงามครับผมกำลังเกิดขึ้นกัน อันนี้ก็ต่อละสองนอคือกัน นี่ก็สองนอ นี่ก็กำลังโผล่ขึ้น สรุปแล้ว ปัญหาก็คือหึมน้ำหม่องเดียวครับ เพราะว่าหม่องนี้เป็นบวก สวนไผ่อยู่สบายเอาเทคนิคดีๆ มาฝากบอกเล่าให้ FC เฮาทุกท่านทุกคนได้รับชมครับ คลิปนี้อยู่ที่อำเภอหนองบัวแดง โอ้บ่แม่นอำเภอภักดีชุมพลครับ FC ขอโทษขออภัยอำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิเฮานี่แหละครับแต่อยู่ไกลอยู่ข้ามภูไปพุ่นก็สิเป็นอำเภอบึงสามพันแล้วมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมแล้วก็แนะนำเทคนิคต่างๆให้กับ FC ทุกท่านทุกคนได้รับชมนำแล้วก็เจ้าของสวนเพิ่นนำแล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านที่กำลังลงแปลงอยู่ในขณะนี้ ได้โปรดระมัดระวังแล้วก็ดูแลตรวจสอบอย่าให้หึมน้ำเป็นเด็ดขาดกันหึมน้ำก็สิได้รับความเสียหายแบบนี้ เนี่ยหึมน้ำย่างมานี่นุ่มเลยนะครับ FC นี่เบิ่งต่อแต่ละต่อที่สวนไผ่อยู่สบายได้ดึงเบิ่งดำหมดแล้ว เนี่ยดำเบิดเลย เพราะว่ามันหึมน้ำเน่ารากไม่เดิน ฮากมาแบบใดอยู่แบบเก่าเน่าตายสนิท คนที่ถามอยู่ในคลิปว่า5ต้น10ต้นส่งไหมราคาเท่าไหร่ ไปที่บ้านฟ้าเด้อครับเด้อไปที่บ้านฟ้าไปแล้วทำยังไง กดเข้าไปที่บ้านฟ้าแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือคำว่าบุญถมแล้วก็เว้นวรรคจักหน่อย แล้วก็ใส่นามสกุลเริ่มตระกูลชัยเด้อครับ FC ครับ แล้วโปรไฟล์ของสวนไผ่อยู่สบายก็จะโผล่ขึ้นมา ให้เห็นแล้วก็กดจิ้มเพิ่มเพื่อนไปเลยก็ได้ เพื่อสอบถามราคาเท่าไหร่5ต้น10ต้นส่งบ่ครับผม FC คำตอบอยู่ในนั้นเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ